อย่าคิดว่าการที่จะเจอคนนี้อยู่กับคนนี้มันจะต้องเป็นนิรันดร์ สุดท้ายมันก็ต้องจากกัน ไม่จากเป็นก็จากตาย แต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วยังไม่มีความสุข เราก็ต้องเลือกความสุขของตัวเอง คุณเมย์ขอกำลังใจในการ move on หน่อยค่ะ เพิ่งเลิกกับสามีหกปี เขาไม่เคยนอกใจแต่ดูแลเราไม่ดีทะเลาะกันบ่อย คนเรามันมันเจอกันมันรักกันมันมันเลิกกันมันมันมีเหตุผล มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ถ้าจะพูดในจิตวิญญาณก็คือว่าเราอะเราเป็นคน plan ตั้งแต่แรก ก่อนที่เราจะเกิดมาบนโลกมนุษย์ เรา plan ตั้งแต่แรกว่าเราจะเจอใคร เราจะเจอคนนี้ เราจะอยู่ด้วยกับคนนี้นู่นเรา plan มาตั้งแต่แรกแล้ว แต่เราจะอยู่ด้วยกันยาวหรือกันสั้นก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายเราจะต้องจากลากัน เป็นเรื่องปกติ ดังนั้นเวลาที่เราเลิกกับใครสักคนหนึ่งออกไปในชีวิตของเราอะมันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าเรามีโอกาสได้เจอคนใหม่ หรือเรามีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งใหม่ๆ ดังนั้นอะไรที่มันอยู่ด้วยกันพอดีแล้วหกปีแล้วมันรับรู้กันหมดแล้ว มันไม่มีเรื่องอะไรจะต้องเรียนรู้กันแล้วอะมันมันหมดแล้วประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะเราต้องจำให้ได้ว่าเราเรามาในโลกใบนี้เพื่อที่จะมาสนุกมามีประสบการณ์เท่านั้นเอง เราไม่ได้มาเพื่อที่มาเจอคนนี้แล้วรักกับคนนี้แล้วก็ตายไป บางคนอาจจะมีเป้าหมายแบบนี้ก็ได้ แต่อยากจะบอกว่าอย่าคิดว่าการที่จะเจอคนนี้อยู่กับคนนี้มันจะต้องเป็นนิรันดร์ สุดท้ายมันก็ต้องจากกัน ไม่จากเป็นก็จากตาย แต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วยังไม่มีความสุข เราก็ต้องเลือกความสุขของตัวเอง ถ้าเราเจอคู่แท้จริงๆ คู่ที่แบบสวีทตลอดเวลาแบบว่ารักกันไม่เคยอยากจะหายไปจากกันเลย นั้นก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะ ถ้าแบบได้เจอ เราเคยเห็นแหละความสัมพันธ์ที่เขาคบกันตั้งแต่แรกๆเลย ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าจนถึงหกสิบ เขามีนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มี แล้วเขาก็รักกัน แล้วก็ชอบความสัมพันธ์แบบนี้ แต่แต่ในเมื่อมันไม่ได้อะมันไม่ใช่แบบนี้ เราจะบังคับคนนี้ให้อยู่กับเราแล้วก็หวานกับเราไหม ในเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมามันไม่เห็นจะหวานกับเราเลย อนาคตอีกหกปีสิบปีมันก็คงไม่หวานขึ้นน่ะ ถ้าอยากได้ผู้ชายเปย์นะ ไปเรียนเจ็ดกลยุทธ์ให้ผู้ชายลงทุนหนักๆ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาท แต่ถ้าอยากให้เราเป็นดูเป็นเป็นผู้หญิงเลอค่าสะบัดบ๊อบเลือกผู้ชายเป็นฉลาด แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เห็นคุณค่าตัวเองไปลงวิชาจิตมหาราณีสั่งผู้ชายให้เป็นทาสรัก หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ถ้าเอาสามคอร์สให้ราคาพิเศษ สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาท จิตมหาราณีเจ็ดกลยุทธ์ หรือจะเป็นร้อยตำราผู้หญิงร้ายผู้ชายยอมเป็นทาสรักก็ได้ สามคอร์สนี้ให้ราคา สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาท และเมย์แนะนำคอร์สให้ผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานและเลือกคู่อยู่ว่าจะต้องมีมาตรฐานคัดเลือกแบบไหน นี่เลยค่ะ เจ็ดกลยุทธ์เลยค่ะ ให้ผู้หญิงให้ผู้ชายลงทุนหนักๆ